สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดเพชรยนต์ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตากดติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดนะครับ วันนี้นะครับเรื่องงามยามดีนะครับ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota Commuter 3.0 นะครับ ปี 2017 นะครับ คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลเกียร์ธรรมดานะครับ รถของ หน่วยงานกรมอนามัยนะครับ ภายในเป็นเบาะ3แถวหุ่นยนต์นะครับ ให้กับ FC จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ คุณครูนุชนะฮะเคสนี้นะครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์แล้วก็นะครับผลอนุมัติมา 100%นะครับ วันนี้มารับรถนะครับ แล้วก็รับสมาชิกใหม่กลับบ้านนะครับ เอาไปต่อยอดนะครับ หรือว่ารับส่งนักเรียนนะครับ รับส่งนักเรียนนะครับสำหรับเจ้า Toyota Commuter 3.0 ปี 2017 นะครับรถกรมหน่วยงานอนามัยคันนี้รถสวยๆเลยนะครับรถสวยๆเดิมๆสวยๆนะครับหลังจากปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ ได้รถสภาพกิ๊บๆแวบๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ขอให้คุณครูและนะครับคนขับเดินทางปลอดภัย สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับอะไรนะครับ
ไปไหนดีเนี่ย อยุธยาไปทักเส้นไหน
อยุธยาเดี๋ยวนะครับ ตรงออกไปเนี่ย
สองเนี่ย
ตรงออกไปแล้วก็ออกถนนใหญ่นะครับ ไฟแดงที่ 4 1 2 3 4นะไฟแดงไปเลยนะครับ จะมีไฟแดงที่ 4 ชิดซ้ายขึ้นมอเตอร์เวย์ไปเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ นี่เลยนะครับ รับรถกลับนะครับ จังหวัดสุพรรณแล้วนะครับสำหรับ Toyota Commuter 3.0 ปี 2017 นะครับ นี่เลย หลังจากปรับสภาพมาแล้วสวยกิ๊บเลยนะฮะรถนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางเลยนะครับร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขร่างกายสุขภาพแข็งแรง ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจ ในแบรนด์ของเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
พูดเยอะ เดินไม่ได้เมื่อกี้โผล่หน้าแหลมไป